Let's go. Yeah. Like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose won't.
อ้าวถึงวันแข่งแล้วนะครับ อยู่กับ เบียร์กับเอเหมือนเดิมนะครับ จากนอนอยู่บ้าน อันนี้เราอยู่ในเต็นท์ของ เอ็น เค ที นะครับ เอ็น เค ที นี่ย่อมาจาก อะไรนะ
น้องไข่ตุ๋น
<laughs> น้องไข่ตุ๋น นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เรามีเต็นท์แล้วนะครับ นี่นะครับทำ ทำเต็นท์ขึ้นมา เพราะว่าจะใช้สำหรับเอ่อ นักนักแข่งสำหรับ เอ็น เค ที นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใครแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีใครใน เอ็น เค ที แข่งแล้วนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่หรอกจริงๆเขาเอ่อขึ้นไปอยู่ระดับ เป็น professional แล้วครับเขาเขาไม่มาปั่นใน ในประเทศไทยแล้วครับ จะอยู่ระดับเป็นโปรเป็นตอนแล้วนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมรอที่จะ ไปแข่งนะครับ ในรุ่นอายุ สี่สิบ นะ ก็ถ้าตามเวลาถ้าตรงเวลาก็อาจจะประมาณสักเที่ยง สิบ นาที หรือไม่เกินเที่ยงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มา stand standby รออยู่ นะฮะ วันนี้แข่งสามรอบ สามรอบ สามสิบ โลนะครับ เอ่อชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่สาม จังหวัดกาญจนบุรีนะอำเภอทองผาภูมิ นะฮะ ก็อันนี้อธิบายนิดนึงคือชิงแชมป์ประเทศไทยก็จะมีห้าสนามนะครับห้าสนามก็คือถ้าอยากมีคะแนนเก็บ อยากมีคะแนนสะสมก็ต้องมาทั้งห้าสนามนะครับ แต่อย่างผมเนี่ยไม่มีคะแนนสะสมแล้วเพราะว่าสองสนามแรกไม่ได้ไปนะฮะก็มาสนามที่สาม แล้วก็จะเหลืออีกสองสนามคือสนามสี่กับสนามห้า ก็เดี๋ยวว่ามาว่ากันว่าจะสามารถไปได้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็เออมีคนถามเหมือนกันว่าแบบ การจะมาแข่งอย่างเงี้ยเนี่ยต้องมีทีม ไหมต้องมีแต้มสะสมอะไรหรือเปล่าคือจริงๆแล้วไม่จำเป็นก็ได้ครับมาคนเดียวก็ได้มาสมัครได้เลยนะครับคือดูในเพจ ของสมาคมจักรยานนะมันจะมี เอ่อสมัครแข่งขันอะไรเงี้ยลองหาดูไม่ยากแล้วก็สมัครได้เลยเสียค่าสมัครเท่าไหร่ก็ลองเข้าไปดูนะครับถ้าอยากมีคะแนนสะสมก็ เอ่อต้องมาแข่งให้ครบห้าสนามแล้วก็ต้องปั่นจบทั้งห้าสนามด้วยนะ ถ้าได้อันดับที่ดีเช่นอันดับที่หนึ่งถึงห้าก็จะมีคะแนนเยอะหน่อยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมารอดูบรรยากาศตอนแข่งว่าเป็นยังไงนะ
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose won't have it till I'm doomed in a casket.
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a
ยังไม่แข่งนะครับ รอเวลาอยู่ ตอนนี้เต็นท์อันนี้ได้ใช้งานอย่างเต็มที่นะครับ มีเพื่อนๆนักปั่นมาหลบร่มนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณเที่ยงครึ่งแล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้ลมจะพาไปแล้วครับ
เออ ลมโคตรแรงเลย
ลมจะพาเต็นท์เข้าไปแล้วครับ
คือนอกจากจะเจอแดดร้อนๆแล้ว ขึ้นทางก็ขึ้นเนินเยอะๆยังยังจะเจอลมแรงๆด้วยนะครับ สนามนี้เนี่ย
อ่าก็ขอสวัสดีอีกทีนะครับ ก็จะมาบรรยายบรรยากาศการแข่งขันในรุ่นอายุ สี่สิบ ปีนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ก็แข่งกันที่จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอทองผาภูมินะครับ สำหรับชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ สาม นี้นะฮะ ในรุ่นนี้เนี่ยผู้เข้าแข่งขันก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบหก คนนะครับ แข่ง สาม รอบ เอ่อ ระยะทางทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณ สามสิบสี่ กิโล สตาร์ทออกมาแล้วนะครับ จะเจอทางลงยาวๆนี่เลยนะฮะ ความเร็วก็พอสมควร จังหวะนั้นผมก็ไม่ได้ดูความเร็วครับ ดูแต่คันข้างหน้าอย่างเดียว คือช่วงนี้ทุกคนก็ยังมีแรงนะครับ อย่างที่รู้กันเพิ่งเริ่มสตาร์ท ก็แรงเหลือแน่นอน ผมก็แรงเหลือ แต่ว่าสังเกตดูว่าคือไปกันเร็วมากนะ ผมเนี่ยคิดว่าน่าจะเข้าไปแปะคันข้างหน้าได้ง่ายๆ แต่ก็ไม่ง่ายเลยนะครับ จะยืดไหลออกมาตลอด ก็ต้องใช้แรงพอสมควรเพื่อที่จะไปแปะคันข้างหน้า คันข้างหน้าผมนี่ก็คือพี่เชษฐ์นะครับ จากทีมอะมิโนวิตานิชนะ เอ่อ เคยอยู่กับนิชมาก่อน หมายถึงตัวผมนะครับ แล้วก็พอผมออกมาก็เป็นพี่เชษฐ์เข้าไปพอดี ซึ่งพี่เชษฐ์เนี่ยก็มีลุ้น อ่า คะแนนสะสมของปีนี้ด้วยนะครับ แกขึ้นโพเดียมมาทั้ง เอ่อ สองสนามที่ผ่านมาแล้วนะครับ สนามนี้แกก็ถือว่าเป็นตัวเต็งคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะ กลับมาที่เส้นทางนิดนึง ตรงนี้นี่ก็ยังเป็นทางลงยาวๆนะ แต่เดี๋ยวจะเจอเนินนะครับ เนินตรงนี้เนี่ยคนที่มาแข่งสนามนี้ก็น่าจะจำกันได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือน เอ่อ หมุดหมายเป็น ที่จำเป็นภาพจำของนักปั่นหลายๆคนเลยนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าเนินตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันความชันสูงสุดเท่าไหร่เฉลี่ยเท่าไหร่นะ แต่ความรู้สึกผมมันเหมือนกับว่าเราต้องปีนกำแพงข้ามไปเลยนะฮะ เนี่ยสังเกตดูคือต้องเริ่มยืนโยกกันแล้วนะครับ ความเร็วก็จะตกลงมา ก็จะโยกกันแบบหนืดๆนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยมันจะเริ่มชันมากนะฮะ คือผมหันไปมองข้างหลังในจังหวะนี้เหมือนกันจะเห็นเลยว่ากลุ่ม เอ่อ เริ่มยืดออกไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็ค่อนข้างโชคดีนะฮะ ที่ยังสามารถเกาะกลุ่มอยู่ข้างหน้าได้อยู่นะครับ หลังจากขึ้นเนินชันๆไปก็จะไหลลงนะฮะ จุดนี้เนี่ยเหมือนจะไหลลงยาวๆนะ แต่ว่าพอสักพักหนึ่งเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ก็จะเป็นเนินซึมละ ซึ่งจะเป็นเนินซึมที่ไปไกลพอสมควรเลยนะฮะ ก็ลองดูได้ตรงนี้เนี่ยว่าความเร็วก็เริ่มตกลงมาแล้วนะครับ คือจังหวะนี้ตอนนั้นเนี่ยผมคิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเราอยู่กลุ่มหน้าได้ตลอดเลยแม้ถึงถึงแม้จะยังไม่ครบรอบนะครับ แต่ก็คิดไปไกลแล้วนะ ผมก็คิดเลยเฮ้ยเราอาจจะมีลุ้นอันดับดีแบบมีลุ้นโพเดียมไหม เพราะว่าหันไปมองข้างหลังเมื่อกี้ช่วงขึ้นเนินเห็นกลุ่มยืดออกไปเยอะแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็จะมีความคิดหนึ่งคือผมคิดถึงคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่คนนี้เนี่ยเขาก็เป็นแชมป์รุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ในปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเขากำลังจะโผล่ขึ้นมานะครับ เรียกว่าพุ่งมาเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะครับ ทางขวามือนะครับ แซงขึ้นไปแล้ว คนนี้ก็คือพี่เสรีนั่นเองนะครับ แกอยู่กับทีมราชนาวีนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าแกอยู่กับกลุ่มที่เริ่มยืดห่างออกไปหรือเปล่า แต่ผมเห็นแกตั้งแต่ตอนสตาร์ทแกแกอยู่หลังๆเลยนะ ไม่ได้อยู่แถวหน้าเลยนะครับ แต่ตอนนี้แกก็แซงขึ้นมาจนขึ้นมานำอยู่หน้ากลุ่มนี้แล้วนะครับ คือเคยแข่งกับแกมาตั้งแต่สมัยที่ลงรุ่นอายุ สามสิบ กันนะฮะ แกก็ยังแบบแข็งแรงยังเก่งแล้วก็เก๋าเกมเด็ดขาดมากนะฮะ พอมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางลงนะครับ จังหวะนี้เนี่ยคือผมก็กระแทกออกไปเล็กน้อยนะฮะ คือเหมือนกับแบบคิดว่าข้างหลังเนี่ยพอมันเริ่มยืดแล้วก็อยากจะเปิดแกปให้มันห่างออกไปอีกนะฮะ คือผมว่าทุกคนในกลุ่มนำเนี่ยก็จะคิดคล้ายๆกันแหละ ว่าเฮ้ยพยายามเปิดแกปให้ห่างจากข้างหลังมากขึ้นเนี่ยพี่เชษฐ์แกก็ขึ้นไปนะครับ ซึ่งแกเหมือนตั้งใจที่จะยิงออกไปอีกนะฮะ เหมือนจะหนีกลุ่มหน้านี้เลย พี่เชษมีลุ้นคะแนนสะสมยิงออกไปใช่ไหมครับ ดังนั้นพี่เสรีก็มีลุ้นคะแนนสะสมเช่นกัน ก็ต้องรีบตามออกไปนะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะอยู่กับกลุ่มหน้าอีก ผมก็ต้องรีบตามไปเช่นกัน แต่ผมก็ยังโชคดีที่อ่ะก็มีคันข้างหน้าช่วยไล่ให้นะครับ คือจังหวะแบบนี้เนี่ยบางทีคนที่มีลุ้นอันดับมีลุ้นแต้มสะสมนี่คืออ่าถ้าเรามีแต้มสะสมเหมือนกัน มันจะปล่อยไม่ได้นะครับ แต่ว่าอย่างผมเนี่ยโอเคไม่มีลุ้นก็ไม่เป็นไร คือประคองตัวไปกับเขาให้ได้ก็พอนะฮะ ช่วงนี้เส้นตรงนี้ก็ยังเป็นในช่วงแบบยังไม่มีเนินไม่มีอะไรนะฮะก็จะเป็นทางราบ แล้วก็เนินซึมเล็กน้อยทางลงอีกนิดหน่อยนะครับ คือจังหวะตรงนี้เนี่ยผมก็ยังใจชื้นอยู่นะ แบบเออเราอยู่กลุ่มหน้าได้ นะครับ ก็รู้สึกเขาเรียกว่าไงดีโล่งใจนะฮะก็ขึ้นไปช่วยผลัดวนบ้างนะครับ คือการอยู่กลุ่มหน้าเนี่ยคือโอเคถ้าคุณมาคนเดียวเนี่ยคุณไม่มีทีมใช่ไหมครับผมว่าคุณก็ควรที่จะต้องขึ้นไปช่วยเขาลากกลุ่มนิดนึงนะฮะยกเว้นว่าโอเค ถ้าคุณมีทีมแล้วทีมคุณอยู่ข้างหลังกำลังไล่มาอันเนี้ยคุณไม่ต้องขึ้นไปลากก็ได้เพราะคุณสามารถ ตีความไปได้เลยว่าคุณจะไม่หนีทีมตัวเองนั่นเองนะฮะ ซึ่งเวลาแข่งอาจจะมีกันบ้างอาจจะมีเพื่อนมาบอกเฮ้ยช่วยลากหน่อยใช่ไหมผมก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยผมไม่หนีทีมตัวเองมีทีมผมกำลังไล่มาอ่ะก็จะเป็นแท็กติกหนึ่งในการแข่งขันนะครับ โอเคตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวจะขออนุญาตตัดไป อีกช่วงหนึ่งนะครับจะเป็นทางขึ้นเนินนะฮะ ที่เห็นอยู่จะมีน้องบางคนที่เป็นรุ่นเยาวชนที่ยังแข่งไม่จบนะครับ ก็จะอยู่คนละรุ่นกันนะฮะตรงนี้เลี้ยวขวาขึ้นเนินเป็นเนินยาวๆเลยตรงนี้จะไม่ใช่เนินซึมแล้วจะค่อยๆชันขึ้นไปเรื่อยๆนะ อาจจะไม่ได้ชันกระดกเหมือนจุดเมื่อกี้นะครับแต่ว่า ด้วยความยาวของมันเนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนแบบ ไต่ข้ามกำแพงแบบปีนข้ามยาวๆครับแล้วตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่าผม เอ่อเริ่มเกาะกลุ่มหน้าไม่ไหวแล้วนะครับคือมันไม่ใช่ว่าแรงเราหมดหรือว่า เอ่อเหนื่อยจนไม่ไหวนะจริงๆแล้วมันเหมือนแบบ คือแรงของเรายังมีนะครับแต่ความเร็วเนี่ย มันตามเขาไม่ได้คือกลุ่มเนี่ยความเร็วไปเร็วกว่าผมนะ อาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วทำไม เราถึงไม่พยายามเร่งความเร็วไปหาใช่ไหมครับ คือโอเคมันทำได้ครับแต่คือผมก็รู้ตัวเลยว่าถ้าพยายามที่จะเร่งตามขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเผาพลังงานตัวเองไปเรื่อยๆ คือมันไม่ใช่เผาแค่เล็กน้อยครับคือมันเป็นการแบบเผาแบบคือถ้าเป็นน้ำมันก็เหมือนเททิ้งอะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะยอมเสี่ยง เทน้ำมันทิ้งเพื่อไปหากลุ่มหน้าหรือผมจะรักษาความเร็วตรงนี้ไว้แล้วประคองตัวไปก่อน นะฮะ แต่ก็คือสุดท้ายแล้วก็คือจะหลุดออกมาจากกลุ่มนี้ครับฉะนั้นเดี๋ยวจะขออนุญาต ข้ามไปตรงที่เป็นเข้ารอบที่สองเลยแล้วกันนะครับ อ่าตรงนี้ที่เป็นจุดให้น้ำคือตรงนี้เนี่ยเข้ามารอบที่สองแล้วนะครับ คือแข่งสนามแบบนี้เนี่ยที่มีความร้อนมีทางชันๆอะไรแบบนี้คือการได้รับน้ำนี่จะสำคัญมากนะ คือบางทีอาจจะได้แค่จิบน้ำนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไอ้การจิบน้ำนิดหน่อยนี่แหละมันช่วยเราได้เยอะนะหรือเอาน้ำเย็นๆเนี่ยราดตัวก็จะช่วยลดอุณหภูมิ ของตัวเราให้ได้นะครับ ในรอบที่สองตรงนี้เนี่ยคือผมก็อยู่กันสามคนนี้แล้วนะครับคือตัวผมแล้วก็พี่ข้างหน้าอีกสองคนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะขอตัดไป เข้ารอบสุดท้ายไปเลยตรงนี้คือเข้ารอบสุดท้ายแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็มีจากข้างหลังไล่มานะเนี่ยฮะข้างหน้าเนี่ยคือจริงๆไล่มาสองคนนะครับข้างหน้าเสื้อสีฟ้านี่คือพี่สมชายนะครับผมก็รู้จักแกมานานนะ ปั่นด้วยกันซ้อมด้วยกันเคยซ้อมด้วยกันที่สวนหลวงรเก้านะครับ แล้วก็ต้องขอชมเลยนะครับคือการไล่มาถึงกลุ่มหน้าได้เนี่ย ไล่มาถึงกลุ่มผมเนี่ย ก็ต้องใช้แรงมากแล้วนะครับทีนี้พอไล่มาถึงแซงขึ้นแล้วก็จะทิ้งห่างออกไปในจังหวะที่ขึ้นเนินนี้อีกนะฮะ ก็ต้องขอชมพี่ๆทั้งสองคนนี้เลยนะครับว่าโหแข็งแรงมากนะคือเป็นผมถ้าผมเห็นกลุ่มข้างหน้าเนี่ยค่อยๆยืดไปนะผมแบบกำลังใจที่จะไล่เนี่ย ก็หดหายแล้วนะครับอันนี้ ยังไล่มาทันแล้วยังจะแซงขึ้นมาอีกนะ จังหวะนี้ของผมก็คล้ายๆกับตอนรอบแรกที่หลุดจากกลุ่มนำมานะครับคือ ไม่มีแรงที่จะเร่งความเร็วขึ้นไปอีกนะฮะแล้วสองคนนี้เนี่ยเขากำลังแข่งกันอยู่นะฮะคือน่าจะพยายาม ยกหนีกันนะฮะเปิดแกประยะให้ห่างขึ้นทีนี้คนที่ซวยคือใครก็คือผม นะฮะเพราะว่าไม่สามารถจะเร่งความเร็วขึ้นไปได้แล้วนะฮะ แล้วเท่านั้นยังไม่พอก็ผมก็กำลังจะโดนพี่คันข้างหลังแซงกลับเช่นกันนะฮะ ก็คือพี่ที่มาด้วยกันในรอบเมื่อกี้นี่แหละนะฮะ แล้วก็เริ่มยืดออกไปคือจังหวะนี้เนี่ยผมก็ต้องทำใจยอมรับแล้วว่าเออเราลองนับคนที่แซงเราไปเนี่ยเราอยู่อันดับที่เก้าเร่งมากกว่านี้ไม่ไหวก็พยายามรักษาอันดับนี้ให้จบเลขตัวเดียวก็แล้วกันนะครับ
โอเคครับ เรียบร้อย แข่งเสร็จแล้ว รุ่นอายุ สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า นะครับ ก็สรุปว่า เอ่อ จบอันดับที่เก้านะครับ ก็ได้เลขตัวเดียวครับ จริงๆผมก็แอบหวังว่าอาจจะติดแบบที่หกอะไรเงี้ย เออ ที่ห้า แต่ว่าห้าอันดับแรกนี่ คือไปแบบ เอ่อ ต้องเรียกว่าคนละตีนนะครับ คนละเครื่องเลย คือเหมือนผม ห้าสิบ ซีซี แล้วข้างหน้าเขาประมาณแบบ เอ่อ ห้าอันดับแรกเขาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ ซีซี อะไรเงี้ยครับ คือไม่ไหวเลยครับ ตอนแรกเกาะไปแล้วก็ค่อยๆไหลหลุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เออ คือสามรอบนี้ก็แทบแย่ครับ ผมว่าก็ เออ ตั้งใจว่าอยากจะจบเลขตัวเดียว ก็ถือว่า ถือว่าได้ตามเป้าครับ <laughs> ที่เก้าครับ เกือบโดน เกือบโดนข้างหลังแซงนะครับ เกือบหล่นไปอยู่ที่สิบ ก็ยากครับ มัน เออ ต้องเรา ถ้าเราอยากจะได้อันดับดีกว่านี้ หรืออยากจะได้ลุ้นโพเดียมใน เอ่อ ชิงแชมป์ประเทศเนี่ย ต้องฝึกอีกเยอะครับ ต้องแข็งแรงกว่านี้เยอะเลยนะฮะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวก็ถ่ายร่งถ่ายรูป อันนี้ต้องขอบคุณทีมนอนอยู่บ้านนะครับ ขอบคุณเบียร์นะครับ แล้วก็เอนะครับ เอ๋ก็ <coughs> ช่วยให้น้ำด้วย เอ๋ก็ไปอยู่ตรงจุดให้น้ำ ข้างในนะครับ ก็ได้วันนี้ได้รับน้ำ น้ำไม่ขาด คือจริงๆ กินน้ำเทน้ำใส่ตัวแป๊บเดียว แม่งเหนื่อยแล้ว แม่งร้อนเหมือนเดิมแล้วเยี่ยม แต่ก็ขอบคุณมากครับ การมีคนมาช่วย ดูแลตอนแข่งมัน มันดีกว่ามาคนเดียวเยอะครับ โอเค เดี๋ยวก็ วันนี้ก็เท่านี้นะฮะ แล้วเดี๋ยว จะไปสนามหน้าที่ไหน ก็มารอติดตามกันแล้วกันนะครับ ไปครับ <laughs>